รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมหลากหลายนะคะที่มามาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ หน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐเอกชนนะคะ ที่ร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจนำเสนอขายในเรื่องของสินค้าโอท็อปต่างๆ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการ Star Sustainable Tourism Acceleration Rating เพื่อเดินหน้า Shape Supply ยกระดับห่วงโซ่อุปทานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สู่มาตรฐานการท่องเที่ยวยั่งยืน ภายใต้แนวคิดมาร่วมสร้างท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน มอบประกาศนียบัตรดาวแห่งความยั่งยืน แก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่ผ่านเกณฑ์การประเมินตนเอง เตรียมเปิดรับสมัครผู้ประกอบการตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ทางเว็บไซต์ ที เอ ที สตาร์ ดอท โอ อาร์ จี
ผู้ประกอบการที่สนใจก็สามารถที่จะส่งฐานเอกสารว่าท่านสามารถบรรลุเป้าหมายใดใน สิบเจ็ด ข้อททเราพร้อมนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือของท่านมุ่งสู่ความยั่งยืนเพื่อนำการท่องเที่ยวนั้นไปสู่การเที่ยวที่มีมูลค่าสูงและมีความยั่งยืนต่อไปครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้สร้างสรรค์ในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงความรู้ มุ่งพัฒนาผู้ประกอบการและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้พร้อมมุ่งสู่ระบบนิเวศการท่องเที่ยวใหม่ที่มีคุณค่าสมดุลและยั่งยืนพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพจัดนำร่องในพื้นที่จังหวัดลำปางเป็นแห่งแรก
ทางสวรนะครับก็เป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญการบริหารจัดการและพัฒนาองค์ความรู้เนี่ยนะครับจะมีการพัฒนาเรื่องของปราชญ์ท้องถิ่นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้กับคนในท้องถิ่นได้มากขึ้นต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวในเมืองรองอันซีนต่างๆต่อไปนะครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะเออ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
โซลาร์ดีคอร์ปอเรชั่นหนึ่งในผู้นำด้านพลังงานแสงอาทิตย์ นวัตกรรมระบบจัดเก็บและจัดการพลังงานไฟฟ้า จัดงาน Pet Saver ไฟไม่ดับสัตว์เลี้ยงปลอดภัย โดยผู้บริหารโซลาร์ดีและ สอง เพจชื่อดัง Japan and Friends และเพจคุณมณีนินิว ร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมอง แชร์ประสบการณ์ปัญหาการเลี้ยงสัตว์เมื่อเกิดเหตุไฟดับ และแนวทางวิธีการรับมือ พร้อมร่วมทดสอบ Seamless ของระบบ Tesla Powerwall ภายในโซลาร์ดี Gallery ชั้น สี่ Central Embassy ซึ่งโซลาร์ดียังจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้อีกด้วย
Tesla Powerwall นะครับเป็นอุปกรณ์กักเก็บแล้วก็จัดการพลังงานภายในบ้าน ฟังก์ชันพิเศษของ Tesla Powerwall มันยังคงสามารถทำให้บ้านเนี่ยสั้นๆ คือไฟไม่ดับ สัตว์เลี้ยงหรือหรือแม้กระทั่งสมาชิกต่างๆในครอบครัวเนี่ยสามารถยังคงใช้ชีวิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยกับการมี Tesla Powerwall อยู่ที่บ้านครับ
หมาแป้นเป็นหมาที่ขี้ร้อนมาก ห้องแอร์นี่ต้องอยู่ตลอด
การที่มีอุปกรณ์เหล่านี้คุณยายดีใจนะคะ ที่จะได้ช่วย สิบห้า ตัวที่บ้านคุณยายได้
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมนำร่องจัดงานเทศกาลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยย่านการค้าใจกลางเมือง The Market Bangkok ราชดำรินำทัพอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ไทยจัดแสดงสินค้าไอเดียสู่ตลาดแหล่งท่องเที่ยวผ่านภูมิปัญญาและนวัตกรรมสร้างสรรค์ของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กว่า สามสิบ บูธพร้อมเปิดพื้นที่ทดสอบตลาดและสร้างโอกาสทางการค้าสู่ตลาดสากลในงานเทศกาล ดีพร้อมเฟสซึ่งจัดขึ้นเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น รายสร้างเม็ดเงินสะพัดภายในงานกว่า ห้า ล้านบาท
เรามีความตั้งใจที่จะเผยแพร่สินค้าไทยโดยผ่านซอฟต์พาวเวอร์นะครับจะเพิ่มมูลค่าในการที่จะหาผู้ซื้อรายใหม่นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปต่อเรื่องของการขายออนไลน์ต่อไป ซึ่งจะเป็นการขยายต่อซึ่งและที่สำคัญคือในงานนี้เป็นการทดสอบตลาดว่าเอาสินค้าซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยเห็นกระเป๋าเอาจากเศษผ้าเอาแป้งข้าวโพดมาผสมเป็นดินเบานะครับผมเชื่อว่าอันนี้ครับจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นอันหนึ่งที่ทำให้คนต่างชาติและคนไทยรู้จักมากยิ่งขึ้นครับ
สสส ร่วมกับบริษัท Synergy Innovation จำกัด ปั้น ยี่สิบสาม นวัตกรที่ผ่านการคัดเลือกในโครงการ HealthTech สุขล้ำไม่เหลื่อมล้ำ ด้วยผลงานที่มีประสิทธิภาพใช้งานได้จริง มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีสร้างสรรค์ นวัตกรรมและต่อยอดธุรกิจ อาทิ อุปกรณ์วัดสัญญาณชีพอัจฉริยะ แอปปรึกษาเรื่องสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ แอปเสริมสร้างสมาธิช่วยป้องกันเด็กสมาธิสั้นเป็นต้น เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้ได้เข้าถึงการสร้างเสริมสุขภาพได้รับความสะดวกนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
เราเชื่อว่าการที่ เราจะแก้ปัญหาสาธารณสุขได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจำเป็นต้องมีการสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะครับแล้วเราก็เห็นศักยภาพของน้องๆทั้งหลายโดยมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิบัติและใช้ได้จริงก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะเอามาใช้ในการแก้ปัญหาสาธารณสุขในอนาคตครับ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือ ซี อี เอ แถลงข่าว Empowering ปักใต้ ยกระดับภาคใต้ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้เมืองน่าอยู่ น่าลงทุน น่าท่องเที่ยว เตรียมจัดงานเทศกาลงานออกแบบปักใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อผลักดันทุนความคิดสร้างสรรค์ของพื้นที่ให้เกิดเป็นเครื่องมือสร้างรายได้แก่ภาคธุรกิจและภาคชุมชน มุ่งเน้นการส่งเสริมธุรกิจสร้างสรรค์ เมืองสร้างสรรค์และบุคลากรสร้างสรรค์ สู่การเป็นทรัพยากรซอฟต์พาวเวอร์ นำไปสู่การกระตุ้นรายได้จากการท่องเที่ยว ส่งต่อห่วงโซ่ธุรกิจนำร่องในจังหวัดสงขลา
จะไปตั้งสำนักงานที่สงขลา location ที่ดีนะครับ เชื่อมโยงทั้งทางภาคใต้ตอนบนแล้วก็ตอนล่างนะครับ รวมถึงเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับหนึ่งในภาคใต้ด้วยนะครับ ทุกภาคที่เราไปนะครับก็คือ Design Week เราจะจัดนำร่องก่อนเป็นเวทีให้นักสร้างสรรค์นะครับได้โชว์ผลงานแล้วก็โชว์ศักยภาพนะครับไปช่วยผลักดันนะครับ เพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมในชุมชนนะครับ
ดีพร้อมโชว์ศักยภาพ สิบสอง ต้นแบบโมเดล บี ซี จี Economy สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้กว่าร้อยละสิบ หรือคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้กว่า หก ล้านบาท พร้อมเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการชุมชน ต่อยอดสร้างเครือข่ายขยายโอกาสเติบโต และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ประกอบการตามรอย ตลอดจนเปิดเวทีเสวนาต่อยอดองค์ความรู้ แนวทางการยกระดับและต่อยอดอุตสาหกรรมชุมชนตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมชุมชนอย่างยั่งยืน ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
กิจกรรมที่เราดำเนินการในวันนี้เรา base หรือตั้งอยู่บนฐาน บี ซี จี Economy หรือเศรษฐกิจ ก็อยากจะฝากทางผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการทุกท่านด้วยนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีขีดความสามารถในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของชีวภาพอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้หันมาสนใจเรื่องคำว่า บี ซี จี แล้วก็ประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่าน หากว่าท่านสนใจท่านก็สามารถที่จะติดต่อกับทางดีพร้อมที่หน่วยงานต่างๆได้นะครับ
วินเซนต์คลินิก คลินิกความงามแบบครบวงจรที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของไทย ประกาศความภูมิใจได้รับการรับรองมาตรฐานสากลระดับโลก เอ เอ ซี ไอ จากสหรัฐอเมริกา มาตรฐานการบริการด้านสุขภาพ สร้างความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับลูกค้า ด้วยศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย เตรียมทุ่มงบการตลาด หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี เพิ่มยอดขาย หนึ่งพัน ล้านบาท พร้อมมุ่งสู่การเป็น Medical Hub ของเอเชีย และเป็นโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านศัลยกรรม
เอ เอ ซี ไอ ให้การรับรองไปทั่วโลกนะซึ่งวินเซนต์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ยกระดับคุณภาพแล้วก็การรักษาพยาบาลสู่มาตรฐานสูงสุดครับผม
เราก็จะขยายฐานลูกค้าทุกคนนะครับที่มีความรักในตัวเองตั้งแต่เรื่องของศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะครับเพศหญิงเพศชายแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผม
สำหรับเอิร์กเอิร์กว่าความสวยเป็นเรื่องรองจากความปลอดภัยนะวินเซนต์คลินิกก็จะเป็นอีกหนึ่งคลินิกนะที่ช่วยทำให้สวยขึ้นดูดีขึ้นในแบบที่เขาต้องการนะคะ
เปิดตัวแพลตฟอร์มของเกมเมอร์ตัวจริง เกมิโค ภายใต้บริษัทเกมิฟายจำกัด เป็นแพลตฟอร์ม Ecosystem ที่จะเชื่อมโยงในทุกๆด้านเพื่อรองรับอุตสาหกรรมเกมของประเทศไทย ทางด้าน Marketplace และ e-Sports ที่จะเชื่อมโยงร้านค้าผู้จัดการแข่งขัน community และผู้ที่รักในเกมมาไว้ด้วยกัน รวมถึงช่องทางการแบ่งปันประสบการณ์และระบบ Privilege จับมือภาครัฐ สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อยกระดับมาตรฐานวงการเกมในประเทศไทยให้ก้าวไปสู่ระดับสากล และในอนาคตจะมีฟังก์ชันใหม่เพื่อเติมเต็ม Ecosystem ให้ครบทุกด้าน
แพลตฟอร์ม Gamico ของเราเน้นการผลักดันในการสร้างอาชีพให้กับเด็กรุ่นใหม่ เยาวชนรุ่นใหม่ที่สนใจกับทางเกมและ e-sport ค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน ในการแลกเปลี่ยนหรือการซื้อขายค่ะ เรามีแผนที่จะทำโครงการต่างๆ ในกรุงเทพโดยที่จะเน้นต่างจังหวัดเป็นหลัก เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องการกระจายรายได้ออกไปค่ะ
คนรักสัตว์เลี้ยงไม่ควรพลาด Pet Expo Championship สองพันยี่สิบสาม เริ่มขึ้นแล้ว ยกขบวนสินค้าบริการสัตว์เลี้ยงกว่า สามร้อย บูธ อาทิอาหารสัตว์ เวชภัณฑ์ อาหารเสริม เสื้อผ้าและเครื่องประดับ อุปกรณ์และของเล่นพัฒนาทักษะ โรงพยาบาลและคลินิกสัตว์ โรงแรมที่รับฝากสัตว์ และ food zone ที่รวบรวมอาหารอร่อยๆไว้ภายในงาน พร้อมกิจกรรมสนุกๆสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรัก จัดเต็มตลอดทั้งงาน ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม สิงหาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยปีนี้มีการประกวดแมวสายพันธุ์สกอตติชเป็นครั้งแรกของประเทศไทย คาดว่าจะมีผู้ร่วมงานกว่าแสนคน สร้างเงินสะพัดกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ตอนนี้เรามีสัตว์หลายหลากหลายชนิดนะที่เข้ามาโชว์ในงานนี้เพื่อที่จะสร้างพฤติกรรมใหม่ๆสำหรับผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงต่างๆ ตรงนี้นะครับเข้ามาชมดูได้นะครับ แล้วก็ gadget หรือว่าพวก accessory ต่างๆสำหรับน้องๆ อาหารการกินที่มีราคาพิเศษ เรามีครบวงจรสำหรับในงานแชมเปี้ยนชิพการจัดงาน Pet Expo ในครั้งนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
คุณผู้ชมคะการที่เราได้เดินทางท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจถึงชุมชนด้วยนะคะ เพราะว่าการที่จับจ่ายใช้สอยเท่ากับเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริงเลยค่ะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าในรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ